สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกคลิปหนึ่งเนาะครับ คลิปนี้ผมพาพี่น้องมากู้มันเนาะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปสำรวจราคามันมาเบิ่งแล้วเนาะครับพี่น้อง วันนี้เมื่อคืนฝนตกมาอย่างแห้งเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิก็เลยมาขุดมันออกนะครับ เป็นขุดบ่หลายครับขุดน้ำข้างทางนี่ครับพี่น้องเพราะว่า พอดีถนนมันสูงก็ มันก็อยู่ในไฮ่เนาะครับก็เลย น้ำก็เลยขังเนาะครับนี่ครับ น้ำสิขังตามหัวร่องนี่ครับ ก็เลยย่านมันเน่าเนาะครับก็เลยขุดออกเนาะครับขุดออก ก็สิประมาณตันสองตันนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดย่างคักเลยครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันเนาะครับนี่ครับ มีคือมันเก่าเดือนเนาะครับ มันเก่าเดือน เป็นปลูกช่วงเดือนตุลาเนาะครับ พี่น้อง ก็หัวก็ ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ เป็นมัน เป็นมันพวงเพชรก็มีทั้งเกษตรศาสตร์หาศูนย์ปนกันเนาะครับพี่น้องสองสายพันธุ์อยู่นี่ เพราะว่าตอนซับทอนนั้นซับปนกันเนาะครับ ส่วนในไห่ก็ยังมีน้ำขังอยู่ครับ ก็เลยขุดดอกเนาะครับ ก็ พอดีครับ ผลมากก็เลยได้ได้ถือโอกาสขุดออกเลยเนาะครับ หัวเก่าเดือนก็ใหญ่อยู่ครับเพราะว่าอยู่ข้างทางเพิ่นสิใหญ่ก็แต่ว่าข้างในก็สิก็สิบ่ใหญ่เท่าข้างทางหรอกครับเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ที่เห็นหัวใหญ่ๆนะครับ หัวใหญ่ๆอยู่นี่สิเป็น พวงเพชรนะครับพี่น้อง สิเป็นมันพวงเพชรเนาะ หัวใหญ่ๆนี่เงาได้ใหญ่ๆจัง นี่ครับ นี่ครับเงาหนึ่งใหญ่ๆแบบนี้สิเป็นพวงเพชรเนาะครับ อันนี้สิเป็นเกษตรศาสตร์เนาะครับ ครับพาพี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ถ้า ผู้ใดมั่นสายแป้งนี่เลือกไปเลยครับเกษตรศาสตร์หาศูนย์เนาะครับ แต่สายหัวใหญ่สายเนื้อนี่ที่เป็นพวงเพชรเนาะครับพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้งก็ต่างกันหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง มันสองสายพันธุ์นี่ พวงเพชรสิอยู่วางยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนาะครับ แต่ว่าเกษตรศาสตร์นี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับเกษตรศาสตร์หาศูนย์ นี่ครับเบิ้งพี่น้องเบิ้ง หัวใหญ่ๆจังสิพวงเพชรเด้อครับพี่น้องนี่ นี่คือมันสายหัว สายเนื้อเนาะครับ หัวใหญ่ๆดกๆหัวดกๆเนาะครับพี่น้อง อันถ้าเป็นมัน สายแป้งกันนี่ครับเกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับนี่ต้นมัน ครับ หัวก็ใหญ่อยู่แต่ว่าก็กับหัวบ่หลายเนาะครับแต่ว่าเพิ่นแป้งหลายเนาะครับ นี่ครับ เห็นใหญ่ๆนี่เป็นพวงเพชรเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้ที่เป็นเกษตรศาสตร์หาศูนย์เนาะครับ แต่ว่าตอนไปวัดแป้ง ที่ผมกู้ไปงวดก่อนนี่ผมไปวัดแป้งกะ เพิ่นเก็บทั้งเกษตรศาสตร์ทั้งพวงเพชรไปปนกันก็ได้อยู่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ตามราคาหน้าร้านเพิ่นกะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่ที่ สามบาทหกสิบบวกสิบนาะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่สามบาทห้าสิบบวกสิบ ยี่สิบเอ็ดนี่สามบาทสี่สิบบวกสิบครับ ถ้ายี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าขึ้นไปจะได้สามบาทแปดสิบบวกสิบเนาะครับ สำหรับร้านมันอยู่กับบ้านเนาะครับ กู้บ่หลายเนาะครับก็เลยได้เอารถอีแตกมาใส่เนาะครับ สภาพอากาศก็ค่อนข้างร้อนครับมื้อนี้ ถ้าก็คือว่าสิมีฝนตกมาอยู่ดอกครับพี่น้อง ยามค่ำยามแลงมา เนาะ โอ้หัวนี่ใหญ่เลยครับพี่น้องผู้ใด มักพันธุ์มันสายพันธุ์ แป้งบ่เน้นแป้งเนาะครับบ่เน้นแป้งเน้นหัว เน้นได้หลายนี่ ผมว่าพวงเพชรนี่ตอบโจทย์เลยครับตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มักสายที่ว่าหัวหลายๆเนาะ นี่ครับ ที่เห็นหัวใหญ่ๆหลายๆนี่เป็นพวงเพชรหมดเลยครับนี่ครับ ถ้าเป็นผู้ใดมักสายแป้งสาย ขายได้ราคาดีก็ต้องเลือก ตระกูลเกษตรศาสตร์แล้วครับนี่ นะครับหัวหลายๆนี่เป็นพวงเพชรเนาะครับ ส่วนนี้ที่เป็นเกษตรศาสตร์เนาะครับเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ เบิ่ง ลองเบิ่งนะครับหัวสีหัวก็ต่างกันเนาะครับสีหัว เลือกเอานะครับพี่น้องเลือกเอา ราคาก็ต่างกันหลายบาทอยู่ครับ ราคาขายก็ต่างกันอยู่ ยี่สิบสามสิบตังค์สามสิบสี่สิบตังค์อยู่สตางค์อยู่ครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แป้งมัน เปอร์เซ็นต์ละสิบสตางค์เนาะครับ เขาเจ้าปรับเปอร์เซ็นต์ละสิบสตางค์ แต่ว่าก็ขายผู้ใดมาขายมันร่วมก็ได้คือกันครับได้หลายเนาะครับได้หลายคือกันมันร่วมกับสามบาท สามบาทสิบห้าบวก บวกสิบเนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาต เอามันขึ้นรถไปขายเนาะครับเดี๋ยวฝนสิตกมาก่อนเนาะครับเห็นแดดแดดจังสีบ่แม่นว่าบ่ตกเด้ครับพี่น้องมืดมาตกเลยดินี่ ครับผมขอบคุณพี่น้องที่รับชมแล้วก็ก็อย่าลืมกด ติดตามเนาะครับติดตามทางช่องไว้เนาะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ